3 รอบ เฮ้ย 3 รอบ มาสวย ถือว่าสูตรยังไปต่อแบบนี้อ่ะ คุณผู้ชมเอาไปทำตามได้นะ เพราะว่าสูตรยังใช้ได้อยู่ นึกว่าจะจบแล้ว นึกว่าต้องหาแบบใหม่ น่าแตกอยู่แตกอยู่ไหมมันแตก3ช่อง 2 ช่องใหญ่นะ 50,000 ฮัลโหล 50,000 กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับช่อง Tony X กันอีกแล้ว วันนี้พบกับสำนักค่าย PP เหมือนเดิม แต่เอาทุนมาหนักแบบใหม่ ปกติไม่เอาทุนมาหนักนะเดี๋ยวนี้พอเริ่มได้เริ่มเอาหนักจัดหนักจัดเต็มไปเลย วันนี้พวกเกม The Dog House นะ มา The Dog House เคยเล่นไปให้ดูไปแล้วนะ แต่อันนี้เป็น The Dog House อีกรูปแบบหนึ่งนะ มาไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงกันให้มากมาย ซื้อ 9,000 เหมือนเดิม ถ้าคนดูคลิปผมเก่าๆก็จะรู้นะ ที่ชอบซื้อ 9,000 เพราะว่าเล่นค่าย PP ไม่เคยจะแตก ดันไปซื้อ 9,000 สวีทโบนันซ่าแล้วแตก ตั้งแต่นั้นก็ซื้อ 9,000 มาตลอด โดยการซื้อ 9,000 2 รอบแรก ไม่แตกหรอก รู้อยู่แล้วว่าไม่แตก2รอบแรก แต่เป็นการเขาเรียกว่าอะไรอะ หลอกล่อ หลอกล่อ หลอกล่อค่าย PP แล้ว 3 4 ไม้ 3 ไม้ 4 ค่อยใส่แบบหนักๆ พอแตกมาแล้วนะ ไปดูคลิปกันได้ มาดูน้องหมา เกมน้องหมานี่น่าจะเป็นแนวแบบว่า น้องหมา 4 ช่องนะ เข้าฟิลิปปินส์อะ เราต้องได้ตีนหมา 3 ตีน ถึงจะไปเปิดอีกช่องหนึ่ง เปิดอีกช่องเรื่อยๆจนเต็มนะ เมื่อเต็ม 4 ช่องนี้น่าจะแตกหนักนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เพราะไม่เคยเปิดถึง 4 ช่องนะ เคยเปิดถึง 3 ช่องนะ ก็แตกแล้ว ถ้า 4 ช่องแล้วได้เยอะน่าจะแตกหนักแบบแจ็คพอตได้อยู่นะ น่าจะได้อยู่อะ ไม่ต้องพูดเยอะ รอบแรกก็เกลือแล้ว รอบแรกก็เกลือซะแล้ว เกลือเลยแหละ รอบแรกเกลือเลย เกลือ หมานี่แหม แหม เคยไปเล่น The Dog แล้วนะ แต่เจ๊งไปแล้ว โดนไปแล้ว โดนไปหลายหมื่นอยู่นะ ตอนนี้มาแก้มือแต่ไม่เล่นเกมเดิมนะ มา The Dog House ตัวใหม่ มันมีหลาย Dog House นะ มา ถ้าเพื่อนๆอยากจะเล่นตาม ถ้าแตกนะ จะเล่นตามก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ เดี๋ยวแอดจะพิมพ์ชื่อเกมเต็มให้อย่างดีเต็มเลยนะ มา เอ็งว่าข้าจะแตกปะวะ ข้าก็อยากแตกนะ ไม่ใช่ไม่อยาก แต่มันไม่แตกอะ เนี่ยแหละประเด็น โอ้โหเริ่มเล่นให้รู้ให้เข้าใจ เกมไหนแตกแบบไหนแต่อยากแตก Big Win มากแต่ยังไม่เคยแตกอยากจะแตกให้คุณผู้ชมดูว่า Big Win มันได้เยอะขนาดใด ได้เยอะเยี่ยงไร เปิดแล้วนะเปิดช่อง2มาเรียบร้อยเห็นไหมคุณผู้ชมเห็นไหมเนี่ยแหละ เปิดช่องเอ้าเตะอ๋อตีมาตีนเดียวโอ้โหนึกว่าจะเปิดช่อง3ไว เปิดช่อง3มาแล้วถ้าเปิดช่อง3มันจะได้รอบเพิ่มด้วยเราต้องมาลุ้นรอบนะเปิดช่อง3ขอ3รอบขอ3รอบ2รอบโอเค โอเค โอเค2รอบอ่ะจะได้อะไรวะเนี่ย รอบมันน้อยไปหน่อยนะ ไป เท่าไหร่ เท่าไหร่ 1,400 ออกมาซะอลังการเลย โอ้โห ถ้าจะได้เปิดอีกช่องอ่ะต้องมีตีนหมา3รูเลยอ่ะ3บล็อกเลย เรียบร้อยโดนครับคุณผู้ชม แตกยากอยู่นะโอ้เกมนี้แตกยากอยู่นะเกม Dog House นะ ไม่เป็นไรเรามากันแล้วไปที่ 15,000 ดิ เป็นยังไง Dog House 15,000 สู้จนสุดใจ เรียกสู้จนสุดใจขาดดิ้น ให้มันดิ้นพล่านกันไปเลย มา แต่รอบมันน้อยมากนะ7รอบหมุน คือต้องมี ตีนหมาเยอะๆได้แล้ว1เท้า ยังไม่ภูมิใจ น่าจะจ่ายยากอยู่นะเกมนี้แต่ถ้าจ่ายแล้วไม่รู้จ่ายหนักขนาดไหน เป็นหมื่นเท่าอยู่นะคูณอะ แต่พยายามจะให้มันแตกแต่มันไม่แตกอะ โดนอีกแล้วเกลือแล้วมาถึงก็เกลือเลย <sighs> โอเค โดน อันนี้โดน เอาให้มา3ตีนหมาเฉย โอเค แต่รอบมันน้อยเลยถ้าได้1จบเลย3รอบเองรอบมันน้อยอ่ะมันต้องแบบว่า2รอบแรกต้องเปิดช่องแล้วอ่ะ อีก2รอบต้องเปิดอีกช่องอีก2รอบเปิดอีกช่องอ่ะแล้วได้เพิ่มมันเรื่อยๆอย่างนั้นอ่ะถ้าแบบนี้ไม่น่าจะ work มาเปิดช่อง คูณมาเต็มแต่ตังค์ไม่จ่าย เอาอีกสัก2รอบไป3รอบยิ่งดี2รอบก็ได้ เอาหมดอ่ะ ขอแบบช่องละตีนหมาสักช่องทุกช่องอ่ะจะแจ๋วมากเลยให้เปิดช่อง4มา2อัน เท่าไหร่ 3,400 ไม่อลังการงานสร้างเลยซื้อ 15,000 ยังไม่ได้ทุนเลยนะครึ่งหนึ่งยังไม่ได้เลย โอ้พระเจ้าเท้าหมาไปไหนเปิดอีกช่องนึงแตก3ช่อง คือเท่าไหร่เท่าไหร่แตก3ช่องโอ้โหลุ้นตั้งนาน 2,700 โอ้โหรอบเดียว อยากจะเห็นแบบ4ช่องหมุนสัก3รอบอะ ถ้าเท้าหมามาตอนนี้จะได้อะไรวะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะไม่เคยแตก4ช่องเหมือนกันแล้วจะได้เท้าหมา โอ้แต่ไม่หนักเลยวะไม่ดุดันเลย ยังไม่ได้ทุนเลยเนี่ยเครื่องร้อนแล้วเนี่ย เครื่องร้อน เท้าหมามาอยากรู้มันเป็นยังไง เท่าไหร่ 6,000 เราไม่ได้กำไร 5,000 นะถือว่าเอาได้อยู่แต่มันไม่แตกหนักอะ แตกหนักเป็นยังไงวะเนี่ย ไปเลยกำไรนะ นี่นี่นี่ นี่นี่บ้าปะล่ะบ้าไหมล่ะบ้าไหมล่ะ มาดิบ้าไหมล่ะ บ้าปะล่ะทุนมาแสนฝ่า แม่ง ของจะขึ้น มาอีกสองครับรอบอีกรอบมึงมาอีกสักสอง หนึ่งเอ้ยมาอีกสักสองจริงสองจริงนึกว่ามาหนึ่งอย่างเงี้ยต้องอย่างเงี้ยแล้วได้รอบสามสามสามโหทุเรศเกิน ขอเท้าหมาสองเท้า อยากเห็นแบบว่าเปิด4ช่องแล้วได้เท้าหมามันจะเป็นยังไงวะจะมีเท้าหมาให้เปล่าก็ไม่รู้ โอ้ยซื้อตั้งแพงอันนี้ ให้แค่นี้จริงดิ ให้แค่นี้จริงดิ เอาจริง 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 เอ้ย เฉย20,000เฉย อันนี้กดเพราะว่าแบบว่าเห็นปกตินะเวลาจ่ายไม่เยอะก็เลยแบบกดส่งๆเหมือนกันนะ เนี่ยแบบปกติ 2-3 พัน แต่ได้เป็นหมื่นเลยนะ อ๋อเมื่อบ้านอยู่ด้วยกัน ติดกันเยอะๆสมมติ เนี่ยถ้าติดกันอย่างเงี้ยแบบว่า6แถวติดนั้นน่าจะได้เยอะนะนี่เลยอันนี้ขนาดแค่เท่าไหร่เอง อุ้ยแตกแล้วผู้ชม แตกขอ3รอบ เฮ้ย3รอบมาสวย ถือว่าสูตรยังไปต่อแบบนี้อ่ะคุณผู้ชมเอาไปทำตามได้นะเพราะว่าสูตรยังใช้ได้อยู่นึกว่าจะจบแล้ว นึกว่าต้องหาแบบใหม่น่าแตกเยอะไหมมันแตก3ช่อง2ช่องใหญ่นะ50,000ฮัลโหล 50,000 เชี่ยแตกจริง แตกจริงหมาแตกแล้วหมาแตกแล้ว หมาแตกแล้วเนี่ยดูดิเนี่ย 72,000 200,000หมาแตกจริงไม่ต้องไปตีนหมาตอนเนี้ยขอแค่มันไหลเยอะๆพอ ถ้าตีนหมายิ่งดีเนี่ยเปิด 3-4 ช่องอ่ะ เนี่ยอ๋อมันต้องเป็นบ้านแบบภูเขาแบบนี้เว้ย เป็นแบบว่า1แถวมีบ้าน3อันแล้วก็ข้างล่างแบบว่าขอบคลองกันอะดูดิ 250,000 โอ้โห ไม่มีคำจะพูด ไม่มีคำซีว่าวแล้ว เท่าไหร่ มี300,000ไหมเนี่ย 300,000 โอ้ 400,000 เชี่ย 400,000 โอ้ อันนี้ขนาดยังไม่ใช่ big win นะ เพราะถ้า big win อ่ะ ช่องสุดท้ายต้องเปิดอีก 400,000 ครับคุณผู้ชม ไม่อยากจะคิด ไม่อยากจะฝัน นึกว่าจะหมดแล้ว โอ้โห ฝากมาแสนฝ่า 120,000 มั้ง 120,000 130,000 อ่ะ เชี่ย หัวร้อน ซื้อ 9,000 ไม่ได้ ซื้อ 9,000 ไม่ได้ ซื้อ 15,000 ก็ไม่ได้ ซื้อ 30,000 ก็ไม่ได้ ซื้อ 50,000 ไปเลย แตก บวกมาแล้วเนี่ย 350,000 สุดจริง สุดจัด โอ้โห โอเค แบบนี้โอเค โอเค เอาไปใช้เป็นเยี่ยงอย่างได้ มีแนวทางให้แล้ว 3 คลิป มา 3 คลิปเลย ซื้อแบบเนี้ย โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า กราบสวัสดีทุกท่านนะครับผม